ย้อนชีวิตรักค่ะเส้นทาง 33 ปีนะคะต้องบอกว่าบิ๊กโจ๊กมาดามกุ๊บเนี่ยเธอเป็นลูกสาวนักธุรกิจใหญ่สงขลากับความรักที่ต่างชนชั้นค่ะกว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนายตำรวจขวัญใจประชาชนก็ว่าได้ค่ะสำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะแถมบุคลิกของท่านเองก็เป็นคนที่น่ารักมีการพูดจาไพเราะยิ่งกับภรรยาคนสวยอย่างดร.ศิรินัดดาหรือว่ามาดามกุ๊บเนี่ยก็ยิ่งต้องพูดเพราะเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ากว่าบิ๊กโจ๊กท่านเองจะได้ใจมาดามกุ๊บมาเนี่ยก็คือไม่ง่ายเหมือนกันเพราะทั้งสองคนต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายทั้งในเรื่องฐานะครอบครัวที่กว่าจะฟันฝ่ามาได้ก็เล่นเอาบิ๊กโจ๊กเนี่ยปวดหัวปาดเหงื่อกันไปทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องความรักของทั้งสองคนเนี่ยน้อยคนนะคะจะรู้ว่าบิ๊กโจ๊กกับมาดามกุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นคู่รักมาราธอนอีกคู่หนึ่งเพราะว่าเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือตั้งแต่เรียนมัธยมปลายเลยนะคะที่จังหวัดสงขลาตอนนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กค่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาวชิราวุธส่วนมาดามกุ๊บเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมแล้วก็สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันตอนนั้นก็จะเป็นกีฬาเทนนิส เนี่ยก็มาเหมือนว่าชอบนะคะส่วนตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นนักกีฬาเทนนิสที่เก่งมากๆเลยมาดามกุ๊บเองเนี่ยก็มาซ้อมกับเพื่อนบ่อยๆที่สนามนะคะบิ๊กโจ๊กก็เลยถือโอกาสนี้เลยค่ะช่วยสอนให้มาดามกุ๊บเล่นกีฬาเทนนิสจนทำให้มาดามกุ๊บเนี่ยเกิดเป็นความประทับใจทั้งในเรื่องของ กิริยามารยาทพฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษนะคะแล้วก็สุภาพทำให้เป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคนแต่ด้วยความรักของทั้งคู่เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ได้ราบรื่นเหมือนคู่อื่นๆค่ะเนื่องจากว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาจากครอบครัวฐานะปานกลางคุณพ่อเนี่ยเป็นนายดาบค่ะคุณแม่เนี่ยก็เป็นคุณครูแต่ว่ามาดามกุ๊บเนี่ยถือว่าฐานะทางครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะมีธุรกิจใหญ่โตเป็นเจ้าของท่ารถโดยสารขนาดใหญ่ของสงขลารวมถึงธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในภาคใต้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะจนทำให้ผู้ใหญ่ฝ่ายมาดามกุ๊บเนี่ยก็มองว่าแบบยังไม่ค่อยโอเคยังไม่ยอมรับบิ๊กโจ๊กในตอนนั้นเท่าที่ควรเท่าไหร่ในตอนนั้นนะคะแต่ว่าเมื่อรักกันแล้วเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแหละให้เห็นได้ว่าเนี่ยรักมาดามกุ๊บอย่างจริงใจจริงๆทั้งสองก็เลยร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ค่อยๆสร้างชีวิตคู่กันมาจนถึง33ปีซึ่งมาดามกุ๊บเนี่ยก็ยอมทิ้งชีวิตที่แสนจะสุขสบายค่ะมาอาศัยแฟลตตำรวจเก่าๆก่อร่างสร้างตัวนะคะบุกเบิกธุรกิจด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งเงินที่บ้านค่ะจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่าทำนู่นทำนี่มาดามกุ๊บก็เป็นอาจารย์จับธุรกิจหันมาทำธุรกิจจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะก็เลยมีวันนี้กับบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ